สวัสดีครับวันนี้ผมพามาซ่อมตัว Willen กันนะครับ เดี๋ยวให้ดูอาการก่อน นี่เสียบสายชาร์จปุ๊บ เครื่องติดขึ้นมาเลยเห็นไหมครับ แต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ แต่ว่าเครื่องติดขึ้นมาเลย เมื่อกี้แบตตัดไปนิดนึงครับ ตรงนี้สังเกตว่ากระแสไม่ขึ้นเลยนะครับ พอเราถอดสายออกปุ๊บเครื่องก็ดับทันที มาดูก่อน นี่ดึงออกด้านหลังได้เลยครับ แล้วก็งัดตรงขอบได้เลยครับ ตรงนี้ยังมีขอบอยู่ เครื่องนี้สันนิษฐานว่าแบตเสียนะครับ จะไม่ต้องถึงบอร์ดด้านในนะครับ เป็นแฉกเล็กนะครับ สี่แฉกเล็ก ลองวัดไฟดูก่อนว่าแบตมีไฟไหม ตั้งย่านโวลต์ ดี ซี นะครับ เดี๋ยวผมหยิบหยิบหยิบเครื่องวัดมาให้ดู เผื่อเพื่อนเพื่อนช่าง ย่านโวลต์ ดี ซี นะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบตรงขั้วแบตนะครับ สังเกตนะครับ ไม่มีแทบจะไม่มีไฟเลยครับ ไม่มีไฟเลยดีกว่า ทีแล้วก็ถอดแบตออกครับ ต้องค่อยๆนะครับ เพราะว่าเขาจะติดกาวไว้ครับ เนี่ยครับ ไอ้ตรงที่เราเห็นดำๆเนี่ยครับ จะเห็นดำๆเนี่ยมันจะมีกาวครับ แล้วก็ถอดปลั๊กได้เลย แล้วก็เอาแบตอันใหม่มาใส่ แบตตัวใหม่ครับ จะเป็นโฟมตรงนี้ใหญ่ขึ้นนิดนึง เพื่อที่จะให้ฝาล็อกแทนนะครับ แทนที่จะเป็นกาวนะครับ เดี๋ยวเราลองดูว่าติดไหมอ่ากลับมาเปิดติดใช้งานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองต่อบลูทูธดู อาการนี้ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นจากแบต แต่ว่าก็ไม่ใช่ถึงกับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับ แต่ว่าเจอบ่อยว่าเป็นที่แบตเตอรี่ครับ เดี๋ยวลองเปิดเพลงว่าเปิดได้ไหม ลองเสียบสายชาร์จดูครับ สังเกตว่ากระแสชาร์จตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ฝากไว้ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ